สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ช่อพรรณิการ์ลั่นกลางเวทีขอนแก่น ถ้าครั้งนี้ยุบพรรคก้าวไกล รอบหน้าเจอนายกชื่อรังสิมันต์ โรม จะยุบอีกกี่รอบพวกเราก็ไม่ตาย วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สวนราชดานุสรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลขึ้นเวทีปราศรัยใหญ่พร้อมเปิดตัวนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า และนางสาวพนิกาวานิช คณะกรรมการบริหารคณะก้าวหน้า เป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกล ช่วงหนึ่งของการปราศัยนางสาวพนิกาได้กล่าวอย่างดุเดือดว่า ที่พวกเขายุบพรรคเราขออภัยไม่สำเร็จ วันนี้พวกเรากลับมาแล้วที่ขอนแก่น และไม่มีวันสำเร็จ คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสิทธิทางการเมืองของไทยจากใจประชาชนได้ วันนี้พรรคก้าวไกลตั้งเราเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้ง ขอโทษค่ะ ถ้าครั้งนี้ ยุบพรรคก้าวไกลตัดสิทธิพิธาขอเตือนว่าครั้งหน้า ได้เจอนายกรังสิมันต์โรม ระวังคนบางคนจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่นะคะ ไม่อยากได้นายกพิธาอยากได้นายก hardcore แบบรังสิมันต์โรมใช่ไหมขอให้โชคดีแล้วกัน จะยุบอีกกี่รอบพวกเราก็ไม่ตาย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ